ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Turbo Torque ช่องที่พาคุณเจาะลึกเทคโนโลยีทางทหารจากทั่วทุกมุมโลก วันนี้เราจะพาคุณติดตามข่าวด่วนจากยุโรปเหนือ ซึ่งกำลังกลายเป็นจุดสนใจของวงการความมั่นคงและยุทธศาสตร์ระหว่างประเทศ เมื่อประเทศนอร์เวย์ได้ตัดสินใจเพิ่มเครื่องบินขับไล่ F-16 เข้าประจำการอีก 14 ลำพร้อมจัดส่งเครื่องบินสนับสนุน SAAB-340 และติดตั้งระบบ Link-16 ครบชุดเพื่อเตรียมรับมือสงครามในปี 2025 และความเปลี่ยนแปลงที่อาจเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้ การตัดสินใจของนอร์เวย์ในครั้งนี้ไม่ใช่เพียงการเพิ่มจำนวนเครื่องบินรบเท่านั้น แต่ยังสะท้อนถึงความตั้งใจของประเทศสมาชิก NATO ที่จะเพิ่มขีดความสามารถในการป้องกันตนเองในยุคที่สถานการณ์ความมั่นคงของโลกเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน โดยเฉพาะในยุโรปตอนเหนือที่เป็นเขตชายแดนของผลประโยชน์ทางทหารหลากหลายฝ่าย เริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอกของ F-16 ซึ่งเป็นเครื่องบินขับไล่ที่รู้จักกันดีในวงการทหารทั่วโลก ตัวเครื่องมีโครงสร้างเพรียวบางแต่แข็งแรง อินเทคอากาศแบบ semicircular ใต้ลำตัวช่วยให้อากาศไหลเข้าสู่เครื่องยนต์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ เส้นสายของลำตัวออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์เพื่อความเร็วและความคล่องตัวสูงสุด นอกจากนี้ยังติดตั้ง hardpoint สำหรับบรรทุกอาวุธได้ถึง 9 จุดซึ่งสามารถรองรับขีปนาวุธและระเบิดหลากหลายชนิด เครื่องยนต์ที่ใช้ใน F-16 รุ่นล่าสุดนี้คือ Pratt & Whitney F100 PW229 ซึ่งสามารถสร้างแรงขับได้สูงถึง 29,000 ปอนด์ทำให้สามารถเร่งความเร็วสูงสุดได้ถึงแมท 2.05 และไต่ระดับความสูงได้ภายในเวลาไม่กี่นาที ความเร็วความคล่องตัวและระยะทำการที่ยาวไกลทำให้ F-16 เหมาะสมทั้งในการโจมตีและป้องกันทางอากาศ ภายในห้องนักบินของ F-16 ได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมดให้เป็นแบบ Glass Cockpit เต็มรูปแบบพร้อมจอแสดงผล MFD หลายจอที่สามารถแสดงข้อมูลการบิน ข้อมูลทางยุทธวิธีและสถานะของระบบอาวุธได้อย่างครบถ้วน ระบบ HUD ที่แสดงข้อมูลบนกระจกหน้าห้องนักบินก็ช่วยให้นักบินสามารถโฟกัสที่เป้าหมายโดยไม่ต้องละสายตา นอกจากนี้ยังมีระบบควบคุม HOTAS ที่ช่วยให้สามารถบังคับการบินและอาวุธได้อย่างรวดเร็ว โดยไม่ต้องละมือจากจอยสติ๊กและ throttle การที่นอร์เวย์จัดหา F-16 เพิ่มอีก 14 ลำเป็นการเสริมกำลังให้กับฝูงบินที่ยังคงมีประสิทธิภาพสูงแม้ในยุคที่หลายประเทศเริ่มเปลี่ยนไปใช้เครื่องบินรบเจเนอเรชันที่ 5 เพราะ F-16 ที่ได้รับการอัปเกรดแล้วมีทั้งความสามารถด้านการต่อสู้อากาศสู่อากาศ และการโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดินด้วยความแม่นยำสูง โดยสามารถติดตั้งขีปนาวุธ AIM 120 AMRAAM AIM 9X Sidewinder รวมถึงระเบิดนำวิถี JDAM และ Paveh II ที่สามารถใช้ในทุกสภาพอากาศ ส่วนที่น่าสนใจไม่แพ้กันคือการที่นอร์เวย์ได้ส่งเครื่องบิน SAAB-340 เข้าประจำการร่วมกับ F-16 เครื่องบินรุ่นนี้เป็นอากาศยานสนับสนุนที่สามารถทำหน้าที่ทั้งในด้านการลาดตระเวน การสื่อสารการควบคุมการบิน และการอำนวยการรบ SAAB-340 มีขนาดกระทัดรัดแต่สามารถติดตั้งระบบเรดาร์ตรวจจับทางอากาศ รวมถึงอุปกรณ์สื่อสารขั้นสูงได้อย่างครบถ้วน ภารกิจหลักของ SAAB 340 ในกองทัพอากาศนอร์เวย์คือการเป็นเครื่องควบคุมการรบทางอากาศแบบ Airborne Command and Control โดยสามารถสื่อสารกับเครื่องบินขับไล่ทุกลำในพื้นที่ปฏิบัติการได้แบบเรียลไทม์ทำให้การประสานงานระหว่างเครื่องบินรบหลายลำเป็นไปอย่างราบรื่นและแม่นยำ เพื่อสนับสนุนการทำงานของเครื่องบินทั้งสองรุ่น ระบบ Link 16 ถูกนำมาติดตั้งแบบครบวงจร Link 16 คือระบบสื่อสารดิจิทัลความเร็วสูงที่ใช้เทคโนโลยีการเข้ารหัสขั้นสูงในการส่งข้อมูลเชิงยุทธวิธี เช่นตำแหน่งเป้าหมายเส้นทางบินข้อมูลภัยคุกคามและคำสั่งทางยุทธศาสตร์ระหว่างอากาศยาน เรือรบและศูนย์ควบคุมภาคพื้น Link 16 ไม่เพียงแต่เพิ่มประสิทธิภาพในการสั่งการเท่านั้น แต่ยังลดโอกาสการเกิดความผิดพลาดในสนามรบได้อย่างมีนัยสำคัญ การที่นอร์เวย์นำระบบ Link 16 มาใช้อย่างแพร่หลายหมายความว่าเครื่องบินทุกลำสามารถทำงานร่วมกันได้แบบ เครือข่ายกลางสนามรบ หรือ Network Centric Warfare ซึ่งถือเป็นแนวคิดหลักของสงครามยุคใหม่ การมีข้อมูลที่แม่นยำและการสื่อสารแบบเรียลไทม์ช่วยให้กองกำลังสามารถปรับแผนและตอบโต้ศัตรูได้ทันท่วงที จากการวิเคราะห์ของนักยุทธศาสตร์หลายสำนัก เชื่อว่าการเพิ่ม F-16 และ SAAB 340 พร้อมระบบ Link 16 ของนอร์เวย์ครั้งนี้ไม่ใช่เพียงการเสริมกำลังภายในประเทศ แต่ยังเป็นการเตรียมพร้อมร่วมภารกิจระหว่างประเทศในกรอบของ NATO ไม่ว่าจะเป็นการป้องกันภัยทางอากาศ การลาดตระเวนบริเวณทะเลบอลติก หรือแม้แต่การเผชิญหน้าในกรณีฉุกเฉินที่อาจเกิดขึ้นในปี 2025 ท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงของโลกในปัจจุบันที่เต็มไปด้วยการแข่งขันทางภูมิรัฐศาสตร์ การเสริมเขี้ยวเล็บของประเทศเล็กแต่มีศักยภาพสูงอย่างนอร์เวย์ เป็นสิ่งที่บ่งบอกว่าไม่มีใครสามารถอยู่รอดได้หากไม่ปรับตัวให้พร้อมกับสถานการณ์ที่อาจเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ ทั้งหมดนี้คือภาพรวมของความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญจากนอร์เวย์ ที่ส่งสัญญาณถึงความพร้อมในทุกมิติทั้งด้านเทคโนโลยี กำลังพลและยุทธศาสตร์ระดับสูงเพื่อรับมือกับปี 2025 และอนาคตที่ไม่อาจคาดเดาได้หากคุณชื่นชอบเนื้อหาเจาะลึกแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง Turbo Torque เพื่อไม่พลาดข่าวสารและวิเคราะห์เทคโนโลยีทางทหารจากทั่วโลก ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ